มองเรื่องจริงกับมองผ่านจอ โดยพีรญา พหลเวชช์ และพิชชาภา หลักคำ
กลับเข้ามาพบกันในช่วงที่2อีกครั้งนะคะ อย่างที่เราบอกกันไปในช่วงแรก ว่าสิ่งที่ทำให้ GDH แจ้งเกิดได้เนี่ยอย่างสวยงามเลยอีกช่องทางหนึ่ง ก็เป็นเรื่องของซีรีส์ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น
ใช่แล้วค่ะคุณไกด์และท่านผู้ฟังรู้ไหมคะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะมีแรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ต่างประเทศค่ะที่ตัวผู้กำกับเองได้เล็งเห็นถึงแนวทางการนำเสนอที่แปลกใหม่ให้กับสังคมไทยค่ะ
อย่างที่เขาบอกว่าซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีเนื้อหารุนแรงแล้วก็
ใช่
มันเขาเรียกว่ามันดูล่อแหลมไปนิดนึงเนาะ
ใช่
ทำสังคมไทยเนี่ยเลย แรกๆเขาจะแอนตี้กัน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาดูแบบเหมือนจะแบบเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่เด็กอะไรอย่างนี้
มันอยู่ที่จุดประสงค์ของคนทำหนังออกมามากกว่า
ใช่ว่าเขาจะเสนอมาในรูปแบบไหน
ด้วยความที่ซีรีส์ต่างประเทศเนี่ยมีอิสระมากกว่าบ้านเรานะคะแล้วก็ความที่ GTH เนี่ยต้องการที่จะเติบโต ในด้านของการทำงานอยู่เสมอเขาจึงหาแบบช่องทางที่แปลกใหม่แล้วก็การนำเสนอที่ดูแตกต่างออกไปจากเดิมจากในประเทศไทยที่เคยทำให้ จึงกลายเป็นซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะคือถ้ามองเผินๆนะคะจะคล้ายกับว่าการเล่าปัญหาของสังคมไทยในแบบสไตล์ฝรั่งค่ะเมื่อได้มีการออกอากาศไปตอนแรกนะคะกระแสจากผู้ปกครองส่วนใหญ่นี่คือแบบมีทั้งรับได้รับไม่ได้แล้วก็รวมไปถึงในส่วนที่แบบไม่เคยรู้ว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้มาก่อนทำให้มีกระแสต่อต้านขึ้นมาค่ะ
คุณแอนคิดว่ามันจะมีจริงไหมคะส่วนที่ไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องแบบนี้ในสังคม
มันก็น่าจะมีนะคะเพราะว่าแบบ ส่วนใหญ่แบบเหมือนแบบ ผู้ปกครองที่ทำแต่งานกลับมาก็แบบนั่งทำงานอะไรอย่างนี้ไม่ค่อยได้เปิดโลกกว้างไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์หรือว่าแบบปล่อยไม่เคยไปส่งลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็แบบลูกกลับบ้านเองก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องลูกที่เวลาอยู่โรงเรียนเท่าไหร่
คือเราคิดว่ามันมีอยู่จริงซึ่งคนใกล้ตัวเราอาจจะมีคนแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามองว่ามันจะมีพ่อแม่อยู่สองกลุ่มกลุ่มที่อย่างที่เราเรียกกันอาจจะหัวโบราณหน่อยแล้วก็เป็นหัวสมัยใหม่หน่อย
ใช่ ใช่ค่ะ
ในเรื่องนี้ มันจะมีเนื้อหาเป็นทางเสียดสีสังคมนะคะแล้วก็ แต่ว่าทีมงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ย่อท้อเนาะที่มีกระแสออกมาตอนแรกเขาก็ยังพยายามอธิบายความจริงใจเนี่ยผ่านทางซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้มี3ซีซั่น
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ก็ดำเนินถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วด้วย
มันเป็นซีซั่นที่เขาเรียกว่าคลี่คลายทุกอย่าง
ใช่ค่ะคือแบบซีซั่นนี้ก็จะรวบรวมทั้งปัญหาส่วนใหญ่จะเน้นในทางด้านครอบครัวแล้วก็ทั้งในการปัญหาของในโรงเรียน
ใช่
อย่างเช่นเปิดเรื่องมานี่คือเขาไงคะเลือกปัญหานักเรียนกัน
อ๋อของซีซั่น3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะเลือกปัญหานักเรียนกันเลยคือแบบมันจะเน้นไปที่ การใช้ชีวิตในโรงเรียนหรือไม่ก็ใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างนี้อย่างเช่นตอนล่าสุดนี้จะเป็นเกี่ยวกับกีฬาสีค่ะคุณไกได้ดูไหมคะ
อืม
ที่ฉากที่ฉาก
ได้ดูค่ะมันเป็นซีนอารมณ์เนาะขอ่ง
ใช
เด็กเนิร์ดอ่ะ
ไม่ถึงกันเนาะแต่แบบเขาเหมือนเขาเป็นคนที่บอสค่ะพูดถึงบอสอยู่ตอนนี้เราพูดถึงบอสเป็นคนที่ มีความยังไงคะตั้งใจทำงานนะคือแบบ
ใช่ ตั้งใจเกินไป
ถูกต้องคือแบบการแสดงเขาออกมาอาจจะดูแข็งก้าวไปหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าความคิดของบอสนี่คือแบบ เขาไม่ผิดนะคะเพราะว่า เขาต้องการให้แบบการสภาพเขาทำงานเป็นระบบระบบอะไรอย่างนี้แล้ว ลงตอนคุณไกด์เป็นแบบ staff ของกีฬาสีเนี่ยค่ะเคยมีปัญหาอะไรแบบนี้บ้างไหมคะ
ตอนฉันเป็น staff ก็น่าจะเป็น ช่วงที่ให้น้องขึ้นสแตนเชียร์ค่ะ
ใช่
ตรงนั้นจะมีปัญหาอยู่เพราะว่าน้องอาจจะคิดว่าทำไมฉันต้องทำทำไมฉันต้องไปนั่งตากแดดร้องเพลงแล้วก็อย่างเรื่องสวัสดิการที่มันเป็นฉากที่ทำให้บอสเนี่ย
โมโหเพราะว่า
ใช่
เห็นแบบอ๋อไปเก็บตังค์น้องเพิ่มอะไรอย่างนี้
มันเป็นงบที่งบตรงนั้นเนี่ยบอสเป็นคน
ให้กับ
อนุญาตให้หยิบยืมมาใช้
ใช่ค่ะ
เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมใช่ไหมคะที่ เอางบของเขามาใช้ในทางที่ผิด
ถ้าคือเขางบเนี่ยตอนแรกเขาคิดว่าบอสคิดว่าเอามาให้น้องใช้ให้ซื้อน้ำให้น้องหาอาหารให้น้องอะไรสวัสดิการให้น้องแต่ว่าทางตัว
ประธานสี
เยลลี่เยลลี่เองเนี่ยค่ะเขาเอางบไปให้ลีด
ด้วยความที่เยลลี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรุ่นน้องของ
ใช่
คนที่ชื่อดิวเนี่ยเป็นประธานสีซึ่งเขาจะขัดไม่ได้
ใช่ ถูกต้อง
เยลลี่ก็ลำบากใจอยู่เหมือนกัน
อืม แล้วคุณไกด์เคยเป็นลีดนี่คะ
ดูจากสภาพแล้วก็ไม่น่าเป็นนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรอะอย่างตอนดิฉันเนี่ยนะคะตอนฉันเป็น staff เนี่ย
เอานึกว่าคุณอาจจะเป็นเลดมาก่อน
โอ้โหดูสภาพสิคะตันซะขนาดนี้
<laughs> ใจเย็นๆนะคะ
ไป ไปแบกลีดเลยสิคะ เนี่ยค่ะคือแบบลีดเขาจะออกเองทุกอย่างเลยเขาจะไม่ยุ่งกับเงินส่วนกลางเลยเงินส่วนกลางนี่คือแบบไม่ได้เก็บน้องนะคะเก็บกันเองเฉพาะใน staff แล้วช่วยกันแบบแจกจ่ายซื้อของให้น้องกินอะไรอย่างนี้ลีดเขาก็จะแบบออก
อืม
ค่าสอนลีดค่าชุดอะไรนี่เขาจะออกกันเองแต่แบบจะมีส่วนหนึ่งค่ะ
มันจะเป็นกองกลาง
ใช่กองกลางเนี่ยคือเอาไปช่วยลีดแค่ส่วนหนึ่งแบบแต่ที่เหลือเขาจะเน้นน้องไว้ก่อนเพราะว่าน้องต้องไม่ขึ้นสแตนเชียร์ร้อนๆอะไรอย่างนี้
ใช่ จริงๆแล้วงานพวกเนี้ยมันอยู่ที่ความสามัคคีแล้วก็
ต้อง
ความยุติธรรมทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำหน้าที่อะไรเราก็ต้องดูแลหน้าที่ตัวเองให้มันดีซึ่งรายละเอียดในเนี้ยมันเยอะมากมันเป็น บางทีก็มี มีทั้งเหตุผลมีทั้งอารมณ์ที่นำมาใช้นะคะมันถึงเขาเรียกว่ากีฬาสีเนี่ยเป็นงานอาจจะทำให้เกิดความแตกแยกมากกว่าความสามัคคีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ จริง ตามหลักเขาจะจัดให้มีความสามัคคีกันแต่แบบ จะเห็นส่วนใหญ่นะคะจะมีเกิดความแตกแยกกันมากกว่า
หนังส่วนใหญ่จะที่เราเห็นก็จะเป็นฉากที่ทุกคนสามัคคีกันกอดกันยิ้มแย้มแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยเขาทำให้มันสมจริงมากที่สุด
ใช่ ถูกต้องค่ะเห็นถึงความแตกแยกนะคะทะเลาะกันกลางสแตนเลย
อย่างที่บอกว่า GTH เนี่ยเขาพยายามหา reference แล้วก็หาข้อมูล ในความเป็นจริงอ่ะที่เขาจะนำมาทำตรงเนี้ยเขาก็ต้องหาให้ที่มัน จริงที่สุดชัดเจนที่สุดแล้วเขาทำออกมาได้ดีแล้วตัวละครเนี่ยก็สื่อออกมา
ใช่ค่ะ
ได้ดีตามบทที่เขาวางเอาไว้
คือเขาเลือกเด็กเก่งนะคะคือแบบตัวละครนี่แบบเป๊ะๆยิ่งบอสเนี่ยคือแบบตอนที่ อ้าตะโกนแหกปากเนี่ย
คุณแอนใจเย็นๆนะคะอันนี้คือความอินอย่างหนึ่งของผู้ที่ได้รับชม
<laughs> ตอนนี้ ใช่ค่ะ ต้องติดตามทุกสัปดาห์นะคะ
การทำงานของ GDH ค่ะมัน อาจจะกินใจตลาดวัยรุ่น
ใช
ซึ่งเนื้อหาของ
่
หนังแต่ละอย่างที่เขาทำออกมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงวัยนี้มันเลยทำให้เรื่องฮอร์โมนเนี่ยเป็น เรื่องหนึ่งที่
ได้รับกระแสดีจากวัยรุ่น
ใช่กลายเป็นแจ้งเกิดไปเลยในทางนี้ของ
เพราะเหมือนแบบ
GTH
วัยรุ่นอาจจะคิดว่าละครนี้แบบเหมือนแบบสะท้อนความรู้สึกของเขาออกมาให้แบบผู้ใหญ่ได้เห็นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้
คือด้วย ผู้ปกครองอ่ะอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมถึงนำเสนอแบบนี้เขาก็เลยพยายาม
ใช่
อธิบายเนี่ยโดยการหยิบยกฮอร์โมนแต่ละประเภทเนี่ยทางเขาเรียกว่าฮอร์โมนทางการแพทย์เนาะ
ใช่ค่ะ
นำมาเป็นชื่อตอนแต่ละตอนแล้วก็อธิบายความหมายของฮอร์โมนอันนั้นว่า มันมี ประสิทธิภาพยังไงต่อ
ต่อร่างกายและอารมณ์ใช่
ร่างกายแล้วก็จิตใจใช่ของคนเรา
อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นตอนโปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนความเป็นแม่ค่ะซึ่งในตอนนี้เขาจะพูดถึงความห่วงใยที่แม่มีให้ลูกของพูดถึงตัวละครดาวค่ะดาวและแม่
อืม อืม
ซึ่งจากดูจากในภาคซีซั่นแรกนะคะดาวจะเป็นเด็กที่แบบ เหมือนเก็บกดไหมคะเพราะว่าต้องทำตามที่แม่กะเกณฑ์มาทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ใช่เก็บกด คุณนางเคยโดนแบบนี้ไหมคะ
ไม่ เคยนะคะแม่บอกอยากได้อย่างนี้อย่างนี้แต่แบบ ดื้อไงคะไม่ทำตาม
อ๋อ มันเป็นช่วงวัยของเราเนาะ
ใช่ คือเหมือนดาวก็คงยอมแม่ด้วยแหละค่ะถึงอย่างนี้
มันมีฉากที่ดาวแบบวีนออกมาเลยเพราะว่ารับไม่ได
ใช่ค่ะ ฉาก้ดาววีนี่คือซีซั่น2ค่ะเหมือนแบบดาวเก็บกดมาเยอะแล้วคือแบบเหมือนจะไม่ไหวแล้วก็เลยแบบวีอาละวาดบ้านแตกขึ้นมาเลยค่ะตอนนั้น
มันเป็นคะมันเป็นสิ่งที่ทีมงานได้ใส่ใจในรายละเอียดมากพอๆกับปัญหาความขัดแย้งนะคะก็คือบาดแผลที่หลงเหลืออยู่ในใจของตัวละครแต่ละตัว
แม่
มันไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงอารมณ์ของเด็กวัยรุ่นนะคะแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความคิดของผู้ปกครองด้วยแล้วก็ ในตอนสุดท้ายเนี่ย ลูกๆแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็จะได้รับรู้แล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกับผู้ปกคร่อง
ใช
ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะคะถ้าให้ครอบครัวมานั่งดูด้วยกัน
ใช่ค่ะแล้วก็มีอะไรก็ลองคุยกันว่าเราเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้ไหมอะไรอย่างนี้
อืม มีอะไรก็น่าจะได้ปรับกันได้เพราะว่าตอนนี้โลกเราก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะจะมาคิดแบบเดิมๆก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ เอาละค่ะการ research ข้อมูลนะคะที่เจาะลึกไปอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่ให้คนดูอินไปกับสิ่งที่เราจะสื่อเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางการทำงานของ GTH เลยทีเดียวค่ะที่น่าสนใจมาก
ฉันคิดว่ามันประสบความสำเร็จนะคะจากเห็นคุณแนนเมื่อกี้
ใช่ค่ะ ประสบความสำเร็จคือแบบซีซั่นแรกนี่คือแบบมันมากค่ะต้องติดตามซีซั่นต่อๆมาเลยทีเดียว
อ่า แล้วก็การทำหนังหรือละครแนว feel good แบบนี้นะคะเป็นแนวที่ใครๆก็ทำได้
ค่ะ
มันเป็นการทำหนังให้คนสนใจค่ะมันก็จะต้องมีประเด็นแบบนี้อย่างเรื่องฮอร์โมนแต่ละฮอร์โมนแล้วก็ความขัดแย้งแล้วก็บาดแผล
ใช่ค่ะ
มันเป็นรายละเอียดที่เวลาคนดูดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันใช่เลยเนี่ยเป็นชีวิตฉันฉันเคยเจอมาแบบนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนะคะในช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาพูดถึงหนังอารมณ์ดีแนว GTH ที่เขาเคยทำหนังที่เราคุ้นเคยกันว่ามันเป็นแบบ ตลกเป็นเบาสมอง มันจะมีข้อคิดอะไรให้เราได้คิดตามกันอีกบ้างนะคะช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
เราคือชาววารสารคนหนังสือ
เราผู้สื่อผู้ส่งสารผู้สร้างสรรค์
เราคือผู้ยึดมั่น